สวัสดีค่ะ อีสานบ้านยายจีนยายจีนสิพาไปเบิงตาพ้องผ้าหมู่เพิ่นมาเฮ็ด รีสอร์ทหน่อยเถียงหน้าหน่อยพี่น้องพอได้ส่วนโฮมย่ามเกี่ยวข้าวพุ่นน่ะ
เฮ้ยอย่าถอดหรอกไปแต่หอยของ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
นี่นะ
ไม่ยังว่าอุดนี่ไม่ดีว่าแดงมันหกจริง
เอามาลวดมาเฮ็ด แอมคางตีคือเปิ้ลเอเป้นี่
อันนี้เอาออกว่านี่
มาเด้อทิ้งมันแขวห้าง
<laughs> ทีมงานเกี่ยวห่างขาห่าง <laughs> เกี่ยวกะห่างขากะห่างที่แม่นวะ เออน่ะ สร้างปันสร้างจันสร้างไทย
เอาสามหรือเอาสองจะไป
สร้างพ้องสร้างหน่อยสร้างอุด
ทำเกี่ยว
ทำจวดจาด
เมื่อมัน
มาบ่ายสองไก่สีได้มุ่งแล้ว <laughs> อันว่าเครื่องมือกับว่าแมนบ่ายสองบ่ายสองว่าสันตาปันมา
อย่าเยี่ยมไหนบัดมันก็เดินมานี่กัน
เดิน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 
มันก็เดินปานนี่ล่ะ
เอ้ยมีไม้หลายเฮ็ดเฮียนงามมีไม้หลายเฮ็ดเฮียนงาม
เดี๋ยวมันจะหั่งตองตัวนี้
มีเขยหลายได้หน้าได้ข้าวหลาย
น้าหน่อย ได้หลายเดี๋ยวนะได้น้าหน่อย อ๋อจะว่าดับมันคือว่าตัดตึง
ผู้ใดว่าจางปั้นเฮ็ดเงี้ยนซ่าเด้อมาบางแรงมาคำ
บกโลก
ได้กำลังดิ บอกเงี้ยนเลย
อ้าวเนี่ยพระได้ผีตะกรักคอกับนี่มันนี่โอ้ ว่ามันจะรุ่นแบบเก่าแบบที่เห็นแบบเสียๆอยู่หน้าทางดำ
โอ้ยหากูหลัดดึกแห้ง
คือเป็นแบบมันเสียๆอยู่ทางทางดำเลย
มีเงินแม่มจังไหนเถอะเด้กูว่า มีเงินยังไงก็ไม่เฮ็ดเงิน ตอกเสาเข็มอย่างดีมึงนี่มึงเบิดบ่หน่อยเด้อมึงบ่เตรียม